เอาบ่พ่ายกวางแล้วเอากวางว่างลงสีคาบสิคือกันบ่ สีคาบคือทางสุ
โอ้โห ขอกำลังแรงใจหน่อยค่ะ ถ้าไม่ฝึกฝนไม่สามารถทำได้นะคะ หนูน้อยกลองยาวจากโรงเรียนเดชอุดมค่ะ
กล้องไว้นะครับ เตรียมพร้อมถ่ายภาพบันทึกภาพวิดีโอแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ Hashtag อุบลราชธานี Candle Festival ศาสนาร่วมฉลองร่วมทำบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเทศกาลวันอาสาฬหบูชานะครับศรัทธาใหญ่เขาเรียกว่าศรัทธาใหญ่เลยนะครับของชาวเดชอุดม รังสรรค์ต้นเทียนประติมากรรมระดับ เรียกได้ว่าเป็น masterpiece นะครับ งานชิ้นเอกเลยครับ
แล้วก็ขอต้อนรับนะครับจากข้างอำเภอศรีเมืองใหม่เคลื่อนเขามาแล้วต้นเทียนปิดพิมพ์ขนาดน้อยนะครับ จากศรีเมืองใหม่นะครับเทพเจ้าทุกชั้นฟ้าชุมนุมกันอัญเชิญเทพบุตรโพธิสัตว์ให้จุติมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวในพุทธชาดกนะคะ ซึ่งมีจังหวัดอุบลราชธานีเท่านั้นนะคะ ที่รังสรรค์ต้นเทียนออกมาเป็นเรื่องราวในพุทธชาดกนะคะ เป็นพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าทั้งสิบชาตินะคะ
ครับ
ดังนั้นทุกท่านมาเมืองธรรมแห่งนี้นะคะ ท่านก็จะได้รับทราบ Hello.
Hello, welcome to Ubon Ratchathani.
Where are you?
Where, where you from? Oh, oh, press,
Veteran.
press. Make sure you get great picture and great shot and help us.
Share.
Don't forget hashtag Ubon Ratchathani Candle Festival and us.
Thank you so much.
ผ่านประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทแล้วก็ขอต้อนรับปทุมลำเพลินเยินแสงสินครับ
ให้มั่งซีเก๋า ความสุขให้หลั่งเข้า ความเศร้าให้ส่ายหนี ปทุมลำเพลิน เยินแสงสิน สิริมงคล สาธุสาธุ
ปทุมลำเพลินเยินแสงสินนะคะ โดยนายวัดวงคำพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมวิทยากร นางปราณีสานนท์นางจริยาพรบุญเฉลียว และนายปัญจาสันทสิงห์รองผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมวิทยากรค่ะ ลีร่วมรัก และก็พร้อมทางคุณอัครสิทธิ์สุตานตั้งใจ รองประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ให้เกียรติกับขบวนปทุมลำเพลินเยินแสงสินค่ะ
ความมวลความเสื่นลีลาการไล่ล่ำครับนี่คือวิถีชีวิตของชาวอุบลราชธานีสืบทอดเป็นประจำทุกปีในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีปีนี้เฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาเมืองเทียนเมืองถ้ำงามล้ำเมืองสี่แสงขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้ทีมงานผู้แสดงครับโรงเรียนปทุมวิทยากร
ขอบคุณคุณครูที่วานันท์ก้อนทองคุณครูอรรถพลจารุแพทย์นะคะซึ่งเป็นผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายและที่สำคัญค่ะคุณครูกนิกาโสภาพันธ์ค่ะเป็นครูผู้ฝึกซ้อมการแสดงพร้อมทั้งทีมงานคุณครูนิพาพรผลมากคุณครูบานฤดีจันหอมครูน้ำเพชรเพชรดีและ
เนาะเคยฟอดในงานแห่เทียนเป็นประจำทุกคนเลยเนาะอ่าทุกคนเลยเป็นกำลังใจให้กันครับ คุณแม่บัวหลวงจังหน่อยสีฟอนบ่ครับ
เห็นว่าแอบฟอนหลายรอบแล้วเด้
ท่านท่านรองอภิรักษ์นะครับเนาะเนี่ยท่านรองนายกอบจอุบลนะครับ
ค่ะแล้วก็คุณแม่ระเบียบนะคะ
ภาคเงินสะพัดกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท นะครับนี่คือข้อมูลจากเพจของกระแสนะครับ
ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะจะได้พบกับ สาวน้อยเป็นตาฮักทรงรักวรสมยศสร้อยสะพือ
ชื่อ ชื่อคุณคุณนะครับ
ชื่อคุณคุณและยังมีอีกท่านหนึ่งศิลปินอีกท่านหนึ่งนะคะ
ที่ยังไม่เคยมีโอกาสเดินทางมาที่อุบลราชธานี
ค่ะ
นี่คือสปิริตของอุบลราชธานีนะครับเป็นลักษณะ บริการสาขาเคลื่อนที่ด้วยนะครับฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกันนะครับหรือ
ก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะและ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ยมบาล
อ่ายมบาลนะครับท้าวเวสสุวรรณนะท้าวเวสสุวรรณ
อ่า ที่นั่งอยู่
นะครับ
สิบห้า การแสดงของเบญจมมหาราชลำดับที่สิบแปด จักหน่อยผมว่าบ่เกินหาโมงเช้าดอกเอา
ก็คือ หมายความว่า
บ่เกินนะไม่เกินสิบเอ็ดนาฬิกาได้ชมแน่นอน
ได้ชมแน่นอนนะคะพี่เจค่ะ
ครับ เริ่มต้นเลยนะครับนี่หนึ่งร้อยยี่สิบสามปีพวกเรายังบรรยายอยู่
หนึ่งวันหนึ่งวันด้วย
<laughs> ย้อนไปย้อนไปเมื่อเมื่อปีอะไรนะครับอาจารย์
เมื่อปี สองพันห้า เอ่อ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เราแห่เทียนในเมืองอุบลครั้งแรกดีในวันที่
ครับ
ยี่สิบ กรกฎาคม และวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้น
วันที่ยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีกับอีก หนึ่งวันค่ะ
โอ
อ๋อครับ
้
อ้าวน่าจะรวยพร้อมแล้วมาในชุดสวยๆการแสดงการแสดงนาฏนารีศรีอีสานขับขานตำนานแห่งเทียนพรรษาครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชุดการแสดงขบวนที่ สิบสี่ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ จากอำเภอนาจรวยนะครับ ชุดการแสดงนาฏนารีศรีอีสานขับขานตำนานแห่งเทียนพรรษา จากน้องๆมัธยมนาจรวย
ภาษาอุบลราชธานีส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยเฮานะครับ ทางอำเภอน่าจะรวยนะครับทุกภาคส่วนก็ร่วมส่งเสริมกิจกรรมประเพณีของทุกปีนำทีมโดยท่านนายอำเภอนาจะรวยครับคุณ สำหรับหน้าจะรวยนี่ก็ มีเครื่องดื่มบำรุงกำลังเด้อพี่น้องเด้อหน้าบักจอกครับ แซ่บแซ่บกินย่ำไหนเรามีแห้งมีแห้งครับแล้วก็เป็นภูมิลำเนานะครับของศิลปินลูกทุ่งชื่อดัง
ท่านผู้ชมครับวันนี้บาวบูเองก็มาอ่างานขบวนแห่นะฮะเทียนพรรษาอุบลราชธานีนะครับวันนี้เป็นมื้อวันที่วันที่สองแล้วนะของการแห่เทียนนะครับ หลังจากที่มื้อวานนี้บาวบูเองก็เพิ่งเดินทางมาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าได้มาเห็นนะครับสัมผัส อ่าความอลังการนะของเทียนพรรษา อุบลราชธานียิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ขบวนแห่เทียนพรรษานะครับก็มีหลายๆสถานที่นะฮะของเมืองไทยนะครับ ก็ถือว่าสถานที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือนะฮะแห่เทียนพรรษานะฮะเมืองอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะที่มีชื่อเสียงดังไกลนะฮะไปทั่วโลกนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สุดยอดเลย ฟังด้านนี้ที่บาวโบยางมานั่นทุกท่านนะฮะจะเป็นขบวนแห่ที่ตื่นตาตื่นใจนะครับบาวโบเองก็ยางมาข้างหลังนะฮะเบิ่งขบวนแห่ที่หลายๆขบวนแห่นะครับ หลากหลายความสวยงามพี่น้องเอ๋ยนะครับวัฒนธรรมของเมืองไทยนะฮะนี่คือประเพณีของคนไทยนะฮะ ฝรั่งเขายังตะลึงเลยครับพี่น้องครับว่าโอ้โหคนไทยทำได้ไงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห มากหลายพี่น้องเอ้ยขบวนนี้นะฮะ
ออกพรรษาต้องกลับมาตามหาใครกันแล้วต่อจากนั้นกุมมือกันไปไหว้ต่อหน้าองค์พระเจ้าใหญ่ประทานพรวอนแววยา เดินนั่นนอเอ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 อ เออข้าก็ทำสัญญาลมลงเสียเขาจงบัดใดพังใจดำปีปี
ฤาษีฤาษี
ตานสมบาน
อยากจะบอกกันเลยว่านะฮะยังมีขบวนแห่อีกมากมายที่ตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเองก็มาในเชิงท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะเรื่องราวและข้อมูล อาจจะบ่เก่งเป็นแท้อย่างแน่นอนนะครับเก็บภาพบรรยากาศความตื่นตาตื่นใจมาฝากไว้ให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วกัน ภาพศิลปะและลวดลายนะครับพี่น้องครับบอกเลยว่ายากที่จะลอกเลียนแบบได้เนาะพี่น้องเนาะ ยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องเนาะยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้เนาะพี่น้องนะฮะบาวโบเองก็จะบ่ได้เว้าว่านะครับว่าจะมีแต่อ่าขบวนแห่อยู่ที่อุบลราชธานีหนึ่งเดียวในโลกก็บ่เป็นได้นะฮะเพราะว่าในเมืองไทยก็ยังมีอีกหลายๆสถานที่นะฮะที่มีการจัดแห่ขบวนอ่าเทียนพรรษาที่มีความงดงามและก็ลวดลายความเป็นไทยเนาะพี่น้องเนาะยังมีอีกด้านหลังนะฮะตื่นตาตื่นใจ สำหรับมื้อนี้นะฮะบาวโบถ่ายทำเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะวันอาทิตย์นะครับเดือนเจ็ดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศของขบวนนะฮะขบวนแห่ชีบอกก็เลยว่าตื่นตาตื่นใจนะฮะชาติอื่นต้องมาเห็นบอกว่าตะลึงเป็นแท้อย่างแน่นอน ท่านผู้ชมครับบาโบจะเก็บภาพบรรยากาศความตื่นเต้นให้ท่านให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะฮะก็เดี๋ยวบาโบจะเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศของนะครับ อ่าขบวนแห่ด้านในให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เป็นภาพบรรยากาศที่บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ฮู้ข่าวหรือว่าเรื่องราวของเทียนพรรษาเมืองอุบลราชธานีแล้วนะฮะต่างก็อยากจะมาสัมผัสครั้งในชีวิตนะฮะมื้อนี้บาวโบเองก็ถือว่าได้เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็สัมผัส โอ้โหตื่นตาตื่นใจพี่น้องเอ๋ยนะสำหรับท่านใดที่มักและชื่นชอบคลิปวิดีโอของบาวโบพี่น้องเอ๋ยนะฮะก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ กดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการกดข้ามโฆษณานะฮะคลิปต่อไปบาวโบจะเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศขบวนแห่ด้านในให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกเทื่อนึง สำหรับคลิปนี้บาวโบเองขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วเนาะพี่น้องก็จากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการกดข้ามโฆษณากันละกันสวัสดีครับสำบายดีพี่น้อง ว้าว
แวะมาทานสมุนไพรว่านเสน่ห์จันแดงเถาเอ็นอ่อน ที่หน่วยของเราเรามีพนักงานคอยบริการชาให้ท่านฟรีๆนะคะ เวลาที่ท่านทานสมุนไพรว่านเสน่ห์จันแดงเถาเอ็นอ่อน จะรู้สึกร้อนๆเพราะสมุนไพรว่านเสน่ห์เถาเอ็นอ่อน อาการปวดเมื่อยจะทุเลาเบาบางลง ร่างไม่ไหวขาไม่มีแรง เวลาเดินทำท่าจะล้มต้อง